รถเข้าใหม่ครับ วีโก้แชมป์ สองพันสิบสอง สองจุดห้า ดีเซลเทอร์โบครับ ตัว E นะครับ ตัวรองท็อปไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันครับ รถภายในสวยครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับ รถสวยพร้อมใช้งานเพจอยู่ครบเดิมโรงงานนะครับ รถสีขาว มีล้อแม็กหนึ่งชุด รถหน้าเดิมหลังเดิมนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบ มีคิ้วชิ้นหน้าหายไปนิดนึงครับ ไม่ไม่ใช่ปัญหาครับ ภายในสีครีมนะครับ ข้างหลังมีตู้ เก็บเรื่องงานยังอยู่ครบครับ ยางอะไหล่มีท่อออกท้ายปลายไดครับ แอร์เย็น เครื่องยนต์เดินเรียบ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ มิรยายุทธาครับ